เรื่องการจัดการความรู้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์เรามีแนวทางในเรื่องของการจัดการความรู้โดยให้ พระการอำเภอพัฒนากรนะครับไป จัดการความรู้ของตนเองที่ได้ทำงานทั้งที่เป็นรูปแบบทั้งที่เป็นวิธีการทั้งที่เป็นองค์ความรู้ที่เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับได้มานำเสนอให้กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็โดยกลุ่มของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้ดูกันแล้วกระบวนการเหล่านี้จะถูกคัดกรองนะครับสิ่งที่ได้มาเหล่านั้นคือตัว knowledge จังหวัดเองกำลัง วางระบบแล้วก็คิดต่อไปว่าการ management knowledge ที่มีอยู่ในแต่ละเรื่องนั้นเราจะจัดกล่องจัดรูปแบบจัดวิธีการจัดเนื้องานที่เกิดขึ้นเหล่านั้นอย่างไรแล้วก็จะนำสิ่งเหล่านี้ไปเสนอให้กับพี่น้อง พัฒนาชุมชนท่านผู้การอำเภอพระนครและก็ผู้นำชุมชนได้ใช้ในการขับเคลื่อนงานในสิ่งที่เกิดประโยชน์และเป็นรูปแบบนำไปสู่ความสำเร็จของการทำงานพัฒนาชุมชนและประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในอนาคตขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ